ดูครับโอ้โห ขวดนึงนะเกือบได้นะพี่น้อง เผลอได้นะ โอ้ใหญ่มากโอ้ สุดยอดจริงพี่น้องดูรัง โอ้ โอ้โหสุดจัดครับผม โอ้ โอเคตัดครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ สวัสดี FC แม่มาพลครับสวัสดีคนไทยที่ยังคงใช้ จมูกหายใจครับผมมาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกเช่นเคยพี่น้องพามาหาผึ้งหามิ้มครับ มาหมายเก่าที่เคยได้ วันแรก11รังวันที่2ประมาณ6-7รังนะพี่น้อง ส่วนนั้นวันที่2ที่มาหาก็คือโดนฝนตก ฝนตกใส่นะครับก็หาได้แป๊บเดียวพี่น้อง วันนี้ก็มาซ้ำเพิ่มอีกครับพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่นะพี่น้องแต่ว่า ก็เป็นชายคลองเลียบไปแล้วก็เป็นพื้นที่รกร้างครับค่อนข้างจะรกมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูว่าเราจะหาได้กี่รังในเวลาจำกัดครับ นี่ลูกมา ลูกกลับได้วันชั่วโมงกว่าแล้วผมเพิ่งมาเพิ่งงานเพิ่งเสร็จครับ มาดูว่าเราจะเจอกี่รังนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ฝากกดไลค์กระทืบไลค์กระทืบแชร์ด้วยนะฮะโอเค ฮะใครกดติดตามมันจะลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเลยกันครับพี่น้องไป รีบหารีบเจอนะครับผมไปลุยมาแล้วครับพี่น้อง รังแรกครับผม รังเบ้อเร่อเลยพี่น้องหัวน้ำโคตรใหญ่อะ แต่ว่าฝนตกเมื่อวานโคตรหนักเลย ผมก็เกรงว่าน้ำจะไม่มีนะพี่น้องเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าน้ำจะเป็นแบบไหนนะครับ ตกหนักมากแล้วอยู่กอไผ่ต่ำๆพี่น้อง รังใหญ่มาก โอ้โชคดีครับเพราะถ้ารังใหญ่ขนาดนี้อยู่กอไผ่แล้วอยู่สูงนะเอามาหัวหวานแตกแน่นอนเลยไอ้นี่อยู่ต่ำมากต่ำกว่าเอวอีก เดี๋ยวผมเอาควันเข้าไปก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ นี่อยู่ในนี้นี่เห็นลางๆไหมนะครับ สักครู่พี่น้อง ตรงนะ ตัดกิ่งก่อน โอ้กระบอกควันหล่น โอ้โหยังกันนึงผึ้งหลวงพี่น้องโคตรพ่อคุณแม่ใหญ่เลย ปอด รังใหญ่มากแถวนี้ไม่มีคนหาแล้วครับ ปอดพี่น้องเอ้ยอยากให้ทุกคนมาเห็นแบบ จังๆครับ โอ้โหดูครับ ปอดระวังไกลก่อน โอ้ดูครับยาวถึงนี่เลยพี่น้อง ดูหัวน้ำดิ โอ้โห โอ้โหใหญ่มาก พอดผิด โอ้ยหลังนี้ขวดนึงได้พี่น้อง น้ำหวานขวดนึงได้ปิดตาสนิทเลย โอ้โห ปิดตาสนิทฝนตกฝนไม่ได้ตามทำอะไรเขาได้พี่น้อง พอด โอ้โหตื่นเต้นพี่น้องรังแรกก็หันซะแล้วครับ กอไผ่ต่ำๆเองพี่น้อง โอ้เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูใกล้ๆครับสักครู่ฮะ โอ้โหไซโลพี่น้องเดี๋ยวนะ ไซโลครับผม ป๊อด ใหญ่บึ้มเลยพี่น้อง ใหญ่มากๆเลย โอ้โหดูรังครับยาวถึงนู่นเลย นี่อยู่กิ่งต่ำๆเองนะพี่น้องอยู่กิ่งเล็กๆเองดู ปลายคอนครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวตัดครับผมเดี๋ยวมาเจอข้างนอกครับ ไปขอเวลาสักครู่นะฮะ โอ้โหรังเดียวคุ้มเลยพี่น้อง โคตรใหญ่โอ้หนัก หนักมาก หนักสุดๆเลยพี่น้อง ดูครับโอ้โห ขวดนึงนะเกือบได้นะพี่น้อง เผลอได้นะ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่บึ้มเลยพี่น้องโอเคเดี๋ยวขอสลัดแล้วก็แพ็คเลยครับไปหาต่อครับไป โอ้โหดูหัวน้ำพี่น้อง เต็มถึงข้างล่างเลยครับผม เนี่ย ปะทูพี่น้อง ปิดตาสนิทแล้วน้ำเต็มเลยครับหนักอึ้งเลยพี่น้อง โอ้หลายขีดอยู่นะ โอ้โหสุดยอดครับผม ไปต่อครับ รังที่สองครับผมผมไม่แน่ใจว่าเพิ่งมาทำหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะ นี่ครับจะเห็นรังอยู่นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวต้องแหย่กระบอกฟันไปแล้วค่อยเปิดทางครับผม ไปเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะพี่น้อง รังที่สองอยู่ติด แหล่งน้ำนิดนึงครับเป็นบ่อน้ำเล็กๆครับผม มีหญ้าขึ้นผมก็งงอยู่ว่าจะไม่มีมิ้มทำรังเลยเหรอ ถึงจะเจอครับผม แต่ถ้ายังไม่ทำนี่คือปล่อยไว้ก่อนนะแต่รังมันก็ย้อยใหญ่อยู่นะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โอ้โหทำรังแบบนี้พี่น้อง หัวน้ำหวานไม่ใหญ่นะครับตัวปิดตาสนิท นะฮะ มีดูดออกไปด้วยครับผม โอ้โห โอเคพี่น้อง ตัดยากมากนะพี่น้องดู เกาะมั่ว <laughs> เกาะเคี้ยวคดโอ้โห ค่อนข้างจะยากครับดังนี้ครับ เอาออกต้องระวังหน่อยโอเคป่ะขอแพ็คแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยขอตัดแป๊บนึง โอเคครับรังจะไม่ได้เอาไปนะพี่น้อง หัวน้ำหวานเขาทำเฮ้ย ตรงนี้ก็มีน้ำหวานด้วยพี่น้อง ข้างล่างครับ เห็นไหมตรงนี้ก็มี ล่างก็มีครับผมโอเคเดี๋ยว ลองดูบีดูว่ามีน้ำหวานไหมถ้ามีเดี๋ยวเอามากินครับ ไปส่วนหัวน้ำหวาน นะครับผม นี่พี่น้องหัวน้ำหวาน ปิดสนิทครับแต่ว่าน้ำก็พอมีอยู่บ้างครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยเขามีดูดออกด้วยนะครับมีซึมออกมานิดนึงเห็นไหม โอเคครับไปครับผม โอ้ไม่มี รังที่3พี่น้อง รังเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าผมลองดูแล้วพอมีน้ำหวานอยู่นะครับก็เลยว่าจะเอานะฮะ ปกติถ้าเป็นมิ้มหอยโข่งแบบนี้ผมจะไม่เอานะพี่น้อง ถ้าน้ำหวานไม่ดีจริงนะครับอันนี้ดูแล้วโอเคน้ำหวานใช้ได้ครับ เดี๋ยวตัดเลยครับผมมาดูข้างนอกครับ เล็กกระทัดรัดพี่น้อง นี่ น้ำหวานเกือบเต็มนะพี่น้องไม่กินนะครับเดี๋ยวเอาไว้ คั้นให้ลูกค้าครับ เก็บเล็กผสมน้อยเอาพี่น้องไป เดี๋ยวหาต่อครับผมน่าจะอยู่แถวนี้อีก มันเป็นป่า เป็นคลองเล็กๆนะครับผม นึกว่าบ่อนะเป็นคลองเล็กๆมีต้นไม้ข้างบ่อ ข้างคลองเต็มเลยพี่น้อง ก็อาศัยเขย่าเอาแล้วก็ก้มดูเอาครับก้ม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  เขย่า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 ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวก็เจอครับผมไป หาต่อครับ โอเคพี่น้องกำลังแพ็คครับยังไม่ได้รัดยางเลย เหมือนจะเห็นอีกรังนึงนะพี่น้องรังเบลเลอร์เลย นะครับผมมองไปอย่างนี้คิดว่าใช่ครับตามประสบการณ์หามิ้มแบบที่ชำนาญแบบผมช่ำชองของผมนะ <coughs> ไปเล่น คิดว่าใช่นะเพราะว่ามันดำๆนะพี่น้องดำๆแล้วก็มีโค้งใหญ่ๆกำลังแพ็คกำลังจะอันนี้อยู่เลย เนี่ยกำลังจะนี่อยู่เลยเห็นปุ๊บเดี๋ยวตัดไปก่อนครับ ผมคิดว่าใช่ 100% นะครับเดี๋ยวขอดูจุดควันก่อนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับว่าใช่ไหม จะวืดหรือว่าจะใช่นะครับรอสักครู่ครับ นี่ครับ ยังบินอยู่เลยพี่น้อง นี่รังที่ได้ตะกี้นี้ เดี๋ยวไปดูรังหนึ่งครับ ว่าใช่ไหม เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะพี่น้อง เอ้าชัดเจนครับพี่น้อง ใช่ครับผม โอ้รังใหญ่ด้วยครับ ปาด รังใหญ่ด้วยเห็นไหมดำๆในจอครับ ดูดีๆก่อนเผื่อมีรังหนึ่ง ทำแรงเดี๋ยว บินมาหาเราเอาไม่เห็นนะครับ โอ้โหพี่น้อง ปาด โอ้ใหญ่พอๆกับรังแรกเลยครับ นี่พี่น้องใหญ่พอๆกันเลย ปาด สุดยอดครับ โอ้โหใหญ่มากเดี๋ยวขอเปิดทางแป๊บนึงพี่น้อง โอ้โหใหญ่อลังการดีจริงๆพี่น้อง น้ำดีเหลืองอลามเลยครับสะท้อนออกมาครับพี่น้อง พอเจอกระแสง โอ้โห สุดยอดจริงพี่น้องดูรัง โอ้ย อลังการจริงๆพี่น้องมีแต่มิ้มดงใหญ่ปีนี้ผม ยอมรับตัวเองเลยนะว่างงจริงว่าเจอแต่มิ้มใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ โอ้โห4 โลงี้เคยเห็นที่ไหนพี่น้อง มิ้มหนัก4 โล ผมเกิดมาผมเคยเห็นเคยได้เนี่ยครับ มิ้มที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ผม ลงไปเมื่อวัน4 6 7คลิปที่แล้วนะครับไปดูกันได้นะพี่น้อง โอ้โหมิ้มอะไรใหญ่ขนาดนั้นแล้วดูนี่ครับแต่ละรังครับ โอ้ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง โอเคเดี๋ยวขอตัดมาดูข้างนอกครับ ไปขอเวลาแป๊บนึงพี่น้อง โอเคพี่น้อง ดูรังครับ โค้งสวยเลยพี่น้อง ดูไม่รู้จะชัดไหมนะฮะ ขาตั้งกล้องผมมันตั้งได้สั้นแค่นี้ครับตั้งได้สั้นสุดครับเพราะว่าขามันหักครับ ตัวล็อกหักโอ้โหสวยพี่น้องเอ้ย สวยมากกลมสวยเชียว <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวสลัดเดี๋ยวเอามาให้ดูหัวน้ำหวานครับสักครู่ฮะ สวยจริงๆพี่น้อง แจ่มเลย โอ้โหโค้งยาวครับดูครับ ปิดสนิทครับผม โค้งยาวครับพี่น้อง โคตรใหญ่อะโคตรยาวอะ ยาววันศอกหนึ่งครับ <laughs> นานๆจะได้รังสวยโค้งสวยขนาดนี้ครับพี่น้อง โอเคครับผมไปแพ็คครับผมโอ้โหพี่น้องครับพี่น้องครับสุดจัดประหลัดบอก ยังบินอยู่เลยพี่น้องเพิ่งเดินมาไม่ถึง20 วิพี่น้อง มองไปตรงนี้ครับเห็นไหมไม่มีแล้วพี่น้อง ที่ไหนได้อยู่ข้างล่างพี่น้อง อยู่ข้างล่างครับผม โอ้ โชคดีอย่างนึงคือรังเข้าร้างแล้วนะครับจะร้างแล้วมีตัว ผึ้งงานไม่ถึง100ตัวครับคิดว่านะแต่ให้ดูครับผมเดี๋ยวผมสังเกตดู หัวน้ำยังปิดอยู่นะพี่น้อง หรือจะเห็นไหม นี่ครับ เห็นไหม โอ้ย นี่พี่น้อง ร้างแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างครับไป รอสักครู่ฮะ รังโคตรใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบลเลอร์เลยเนี่ยครับนี้กันไกลบัง รังโคตรใหญ่เลยพี่น้อง ลงมาข้างล่างครับเห็นไหม ฟักหมดแล้วพี่น้อง โอ้ ชิบหายรังแตก <laughs> หัวหน้าปิดตา แล้วแปลว่ารังใหม่อยู่ใกล้ๆนี้แน่นอนพี่น้อง โอ้ย สุดจัดครับผม โอ้ย แน่นอนนะโอ้โหหัวน้ำครับ ยาวถึงข้างล่างเลยพี่น้อง โอเค ปลอดภัยแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัดแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆครับ สักครู่นะฮะ นี่ครับใครจะไปรู้ว่าพี่น้อง มองมาจากข้างบนไม่เห็นครับ ต้องก้มลงมาดูครับนี่เวลาหามิ้มพี่น้องดูให้หมดนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าไม่มีนะครับ ไม่งั้นจะพลาดแบบนี้นะครับของใหญ่ด้วยพี่น้อง โอ้โหสุดจัดครับผม โอ้ โอเคตัดครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ แปลกเลยคุณ เอ้านี่ข้างล่างเขาย้ายไปแล้วพี่น้องเขาย้ายไปทำรังเพิ่มครับ นี่พี่น้อง โอเคครับ โอ้น้ำเต็มอากาศเลยพี่น้อง ดูครับ หนักตึ้งเลย โอ้โห หนักมากพี่น้อง สุดยอดโอ้ขาดนิดนึง ไปครับผมแพ็คครับผม โอ้สวยงามจริงๆครับ โอเคพี่น้องเจออีกหนึ่งรังแล้วครับอยู่ ข้างล่างนี้เลย วันนี้ผมว่าน่าจะต้องได้เวลากลับแล้วพี่น้อง เหนื่อยมากหิวข้าวมากเลยครับผม โคตรหิวเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าได้กี่รังนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าได้กี่รังเดี๋ยว เอาเป็นว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่จบภารกิจพรุ่งนี้มาอีกครับเพราะอันนี้ผมหาวันที่3แล้ว ยังไม่ผมว่ายังเหลือเยอะเลยนะ พื้นที่ข้างบนยังไม่ได้ไปหาเลย นะครับผมเดี๋ยวขอเวลา นี่ก่อนค่อยว่ากันเอาเท่าที่ไหวพี่น้องเพราะตอนนี้หิวข้าวมากแล้วแล้วก็มานานแล้วด้วยเดี๋ยวลูกสาวงอแงครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูรังใหญ่มากพี่น้อง ผมเป็นศอกเลย แถวนี้มีแต่มิ้มใหญ่ๆเลยครับ ไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง ดูเอาพี่น้อง อู้ใหญ่อักลากเลยครับ ใหญ่ถึงข้างล่างเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาก ใหญ่สุดยอดเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปใกล้ๆครับโอ้โหหนุ่มหวานปิดตาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห เกิน โอ้โห โคตรใหญ่เลยพี่น้องเสียดายฝนตกครับดูมันดูดออกไปครับโอ้มีมันดูดออกไปฮะแต่ก็ยังมีน้ำหวานอยู่นะพี่น้อง โอ้รังใหญ่มาก โอ้ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะแจ่มน่าดูครับ โอเคครับผม โอ้งามงามงามเดี๋ยวตัดอีกสักนิดหนึ่งน้อง จะได้เอาออกง่ายๆครับ โอ้ เหงื่อแตกพักๆเลยพี่น้อง โอ้รังใหญ่มากดูน้ำหวานครับแตกแล้วครับ โอ้เหนื่อยเหนื่อยสุดยอดเลยพี่น้อง โอเค เดี๋ยวตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วสลัดเสร็จแล้วก็ไปแพ็คครับผมน้ำหวานมีอยู่นะครับประมาณ 60-70% นะครับไป แพ็คครับผม หิวข้าว พี่น้องครับ น่าจะปิดท้ายด้วยรังนี้ครับพี่น้อง หิวข้าวมากเลย นี่ นี่ข้างหลังผมเนี่ย โอเคครับผมไปขึ้นไปตีครับ เดี๋ยวจะเอารังมาให้ดูทีเดียวนะครับรังนี้สงสัยไม่ได้ขึ้นไปปีนเข้าไปผูกแล้วพี่น้อง เหนื่อยแล้วครับอันนี้ขอไปให้คนแก่แถวบ้านแล้วกันนะ ขอเวลาสักครู่นะครับพี่น้อง เจอข้างล่างผมไม่ไหวจริงๆเหนื่อยหิวข้าว รอสักครู่นะฮะ โอ้โหหัวน้ำพี่น้องเต็มอักลากเลยครับ ฝนตกทุกวันบางรังก็แทบทำอะไรเขาไม่ได้เลย ดูรังนี้ครับเต็มอักลากเลย โอ้โหดูครับ ใหญ่จริงๆพี่น้องโอเค กลับบ้านครับผม ขอกลับบ้านก่อนหิวข้าวโอ้ย จะเป็นลมร้อนก็ร้อนหิวก็หิว ไปครับ โอเคครับพี่น้องสรุปผลงานครับ นี่ครับผม โอ้หนักมากถือแทบไม่ไหวครับ นี่ฮะ สุดยอดเลยพี่น้องดูน้ำหวานดิโอ้โห โอเคครับผม ฝากติดตามกันได้แชร์ครับสำหรับคลิปช่วงนี้ก็เป็นช่วงหามิมนะครับก็จะมีแต่คลิปหามิมหาผึ้งนะครับผม นะก็เป็นช่วงกอบโกยนะพี่น้องเป็นเอาไว้เป็นค่าน้ำนมลูกค่าเป็นเพื่อนลูกนะครับผมใครที่ติดตามก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมหากินตามฤดูกาลครับผมไป กลับบ้านหิวข้าวแล้ว